ค่ะวันนี้วันที่ 9 นะคะ เดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ วันนี้ออกมาถ่ายวิดีโอข้างนอกนะคะ ตอนนี้จะให้ชมมะม่วง บ้านสวนทรงรักอีกต้นหนึ่งค่ะ น้องดกมากค่ะต้นนี้ ลืมให้ชม แล้วก็เป็นต้นมะม่วงที่ลูกใหญ่มากค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากๆเลย เนี่ยค่ะ เป็นเขียวใหญ่เขาชื่อตามใหญ่ตามชื่อค่ะเนี่ยค่ะ เขียวใหญ่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มากค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เพิ่งจะช่วยเอาใบออกให้เขาพอดีเขาดก เขารกมากค่ะ ใบเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะมะม่วงเราค่ะ อาจจะมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแสงมันย้อนแสงอยู่ เนี่ยค่ะมะม่วง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ติดชายคาบ้านเลยค่ะ นู่นนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะดกมาก นี่ค่ะ ละชายคาบ้านเลย นี่ค่ะ โอ้มากันแล้วเหรอคะ โอเคสวัสดีค่ะ หยิบเลยค่ะ พี่กำลังถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> กำลังถ่ายวิดีโอให้ชมมะม่วง มะม่วงใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ดกมากๆเลยอ้าวคุณสามีมาแล้ววันนั้นมูบองชูท่ามกลางมะม่วง You stay near มะม่วง สวยๆ โอเค โชว์โชว์ explain please
Ciao maman.
ครับ ใช่ค่ะมะม่วง Darling, explain your friend what you say in French. Explain please.
Et voir ce bel arbre, un manguier avec des mangues.
อ่าฮะ
De magnifiques mangues.
อือฮึ
Délicieuses.
อร่อยมากลูกใหญ่มากใช่ไหมคะ Big.
Big.
What you say your language in Belgium? ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ Un fruit, un gros fruit.
อ๋อโอเคโมนามุมาโชว์ที่นี่ดูดูคำคำนี่ค่ะ ลูกใหญ่จริงๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะ เยอะมากค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ พอดีตอนนี้อยู่ข้างนอกค่ะขอข้ามกำแพงก่อน โอ้ยลวดติด
Attends, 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 attends.
โอเคขอบคุณค่ะ คุณสามีมาช่วย <laughs> นี่ค่ะ ว้าว มะม่วงสวยมากค่ะ ช่วยเหลือเขาเพราะว่า นี่ค่ะ
โอ้โหสวยเลย
สวยมากเลยค่ะเด็ดใบออกให้เขาค่ะเพราะว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยไหม สวยมากเลยคือใบมันรกเต็มไปหมดพี่ก็เลยเด็ดออกให้เขา เนี่ยค่ะสวยมาก อันนี้เขาเรียกเขียวอะไรนะเขียวใหญ่ใช่เขียวใหญ่
ใหญ่
เริ่มจะแก่แล้วค่ะนี่ค่ะเขาเหลืองแล้วเนี่ยใกล้จะสุกแล้วนี่ เหลืองแล้วค่ะรอสุกคาต้น เห็นไหม
ของผมมันจะเป็นสีแดงแต่เป็นสีแดงมันจะเป็นลูกอ่อน
อ๋อเหรอคะ
ครับถ้าสีเขียวนี่มันจะแก่
ใช่แก่แล้วออกส้มๆแล้วออกเหลืองๆแล้ว
เนี่ยแก่ เอาถุง
อ่าฮะ
ถุง
แล้ว
ถุงแมลงวันใช่แมลงวัน
ใช่เพราะเราไม่มีเคมีไงคะแมลงเขาก็จะเข้าไปข้างใน
แมลงถ้าฉีดไอ สารอะไรนะมันไม่ค่อยนะหรอกมันกลัว
แต่พี่จะให้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่ก็มีกลิ่นเขาจะไม่ค่อยมา
ครับ
ก็ปีนี้ไม่มาค่ะขอบคุณพระเจ้าเขาไม่มีแมลง
ใช่ใช่ใช่
นี่ค่ะให้ชมต่อเนื่องค่ะ ก็ ดก อย่างมากมายประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โหน่ารับประทานมากเลย ว้าว บ้านสวนทรงรัก พระเจ้าทรงเลี้ยงดูจริงๆค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะห้อยตรงแต่งอยู่กับพื้นเลยเนี่ยเกือบจะถึงพื้นนะลูกนี้ เนี่ยค่ะพื้นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเขาก็ห้อยตรงแต่งเนี่ยค่ะ โอ้โหสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ได้เยอะอยู่เนี่ยละหลังคาเนี่ย ปีนี้ดกอยู่ค่ะได้แหละประมาณ 30-40 ลูก อันนี้ก็เป็น โชคอนันต์นะคะ นี่ค่ะโชคอนันต์ โชคอนันต์ก็ออกดอกเนี่ยค่ะก็ติดบ้างร่วงบ้างแล้วแต่ธรรมชาติค่ะ โอเค นี่แหละค่ะ ภูมิใจค่ะ ไม่ได้มากมาย ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สองลูกอย่างใหญ่ ว้าว ใหญ่มากค่ะนี่ค่ะว้าวสวยจังเลยใหญ่จริงๆค่ะ ค่ะแล้วก็ ดอกอัญชันค่ะ อุ้ย อุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะบ้านสวนทรงรักหลังน้อยค่ะ นี่ค่ะพาชมอีกแล้วดอกอัญชัน ดกมากค่ะสีม่วงสดใสสวยงาม นี่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะ สวัสดีค่ะ